จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลากหลายพื้นที่นะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในหลาย ๆ พื้นที่ต่อไปนี้ ทางพรรครวมไทยสร้างชาติเรามีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ โดยทางพี่ตุ๋ยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะได้สั่งการมาแล้วว่าให้จัดตั้งศูนย์รวบรวมนะคะ สิ่งของบริจาคขึ้นที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติเลยค่ะ ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะที่มีศรัทธาอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคสิ่งของให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ สามารถส่งของมาที่พรรครวมไทยสร้างชาติตามที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่อารีซอย 5 ค่ะ แต่ขอย้ำนะคะว่าเราไม่รับเงินสดนะคะ อันนี้ของงดในเรื่องของเงินสด รับเป็นสิ่งของเท่านั้น และเน้นเป็นสิ่งของที่เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ งดรับอาหารที่เป็นอาหารสดด้วยค่ะ ยังไงส่งกันมาได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ หากใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทางรวมไทยสร้างชาติเราขอย้ำนะคะ ว่าสิ่งของทุกชิ้นที่ท่านบริจาคมา เราจะส่งไปถึงมือของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ ตามสโลแกนของเรานะคะ สู้ให้ทุกปัญหาพึ่งพาได้ทุกเรื่องนะคะ รวมไทยสร้างชาติจะอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ